มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วนศาลพิพากษาจำคุก หก ปี ไอซ์ รัชนก วันที่ สิบสาม ธันวาคม ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนัดฟังคำพิพากษาเวลา เก้านาฬิกาคดีหมายเลขดำที่ออ่าง หกแปดสามทับสองห้าหกห้า ของนางสาวรัชนกศรีนอก สสกทม พรรคก้าวไกลในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และพรบคอมพิวเตอร์จากการทวิตข้อความและรีทวิตข้อความ วันนี้นางสาวรัชนกเดินทางมาที่ศาลพร้อมด้วยนายชัยธวัฒน์ตุลาธน หัวหน้าพรรคก้าวไกล นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล พร้อมด้วยสสพรรคก้าวไกล โดยมีผู้มาให้กำลังใจจำนวนหนึ่งค่ะ ไอลอรายงานว่าศาลอาญามีคำพิพากษาลงโทษนางสาวรัชนก สสพรรคก้าวไกล ในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ เป็นเวลา หก ปี จากการทวิตและรีทวิตข้อความที่มีเนื้อหาที่เข้าข่ายหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ รวม สอง ข้อความ ข้อความละ สาม ปี ศาลพิพากษาจำคุก หก ปี รัชนกศรีนอก ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ